นี่ค่ะทุกคน เพิ่นก็มาใส่อันนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ มันก็เป็นจั่งซี้ เจาะบาดาลลงไปนี่ค่ะ เพิ่นก็จะเอาใส่อันนั้น ใส่ไปก็สิเป็นสายไปนะคะ สายไปพู้นล่ะพู้นน่ะ เพราะว่าเพิ่นเจาะไปพู้นแล้ว เพราะว่าข้างในเพิ่นเฮ็ดอันมีแล้วนะคะ เดี๋ยวยายเจิมสิไปถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ค่ะ ได้ยินเสียงดังฟังชัดอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าคลิปยายเจิมมันตัดต่อบ่ได้ ก็จะต้องเบิ่งจั่งซี้ไปเลยเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็จะเอาใส่สายค่ะ ใส่สายไปพู้นล่ะ มันก็จะมีสายต่อ ต่อพี้สายแบบนี้ สายอันเนี้ยค่ะ นี่ สายอันนี้นะคะ เขาก็จะเอาไปต่อใส่ค่ะ ไปไต่หม่องที่เขาตัดอยู่หว่างหั้นแหละค่ะ เขาอยู่หว่างหั้น ข้างใน ข้างในเป็นจั่งใด ข้างในเดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะ ข้างในเป็นจั่งใดติ ข้างในเพิ่นก็สิใส่แบบว่ามีตู้เย็นค่ะ มีตู้เย็นแบบเนี้ย มีตู้เย็นแบบจั่งซี้ Stefan, can you move it? เดี๋ยวพี่มาเด้ อันน่ะค่ะ มันจะเป็นจั่งซั้น มันเป็นตู้แบบว่า คือกับตู้เย็นเลยค่ะ แต่ยังบ่แล้วดอก เดี๋ยวแล้วยายเจิมสิมาถ่ายเบิ่งใหม่ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้วค่ะเนี่ย เป็นจั่งซี้ค่ะ เห็นไหม เพิ่นทำงานอยู่ตอนนี้ ให้เพิ่นทำงานก่อนนะคะ โอเค <laughs> เพิ่นทำงานก่อน ยายเจิมก็มาถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายแค่นี้ก็พอแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดงานแล้วค่อยถ่ายต่อค่ะ เดี๋ยวยายเจิมสิพาไปเบิ่งไอ้บรรยากาศรอบๆ เด้อค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ข้างนอกที่นี่ เพราะว่าเพิ่นทำแล้ว เอ้า โทรศัพท์ยายเจิมมันคือเป็นจั่งซี้วะ เดี๋ยวก่อนเด้อ กดใหม่ก่อน เว้ย ได้ยินบ่ค่ะ อันพระเอกก็ไปเบิ่งเขาเฮ็ด เอาไปเบิ่งอีกก่อนกะซั้น เพราะว่าพระเอกไปยืนหม่องเบิ่งเขาเฮ็ด ก็ต่อไปจั่งซั้น ต่อแบบนั้นแล้วก็จะใส่สาย สายแล้วก็จะมีจั่งซี้นี่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ หม่องต่อเข้าไปนะ ที่เขาเจาะข้างในนั่นน่ะ มันก็จะเป็นจั่งซี้นี่ค่ะ เข้าไปข้างในพุ้น ก็จะเป็นในความร้อนข้างในพุ้นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเจิมสิอธิบายให้ฟังอีก อันนี้ถือว่าเป็นน้ำยาที่เขาก็สิใส่ไปในสายพุ้นน่ะค่ะ นั่นเนาะ เขาก็มาสองคนเด้มื้อนี้ เขาก็เฮ็ด นั่นน่ะ เขาก็ล็อกเข้าไปพุ้นน่ะค่ะ
Vad fan, det är tryck upp i vattnet.
Ja, det är sprit.
มีน้ำออกมาพร้อมเนาะ แต่บ่ได้อันนั้นเด้อค่ะ น้ำอันนั้นเขาบ่ได้ใช้เด้ เขาก็สิเอาไว้มันมีออกน้ำออกเบิดแล้วว่านั่นเนาะ เขาก็ใส่ต่อใส่สายไปอีก นั่นนะคะ ทันสมัยเนาะ ไม่ได้ยากเด้เนาะ Very easy <laughs> โอเค เบิ่งแค่นี้ก็พอ เฮาไปเบิ่งชมวิวนะคะเนาะ ไปชมวิวบริเวณบ้านดีกว่าค่ะ ให้เขาทำงานนะคะ เดี๋ยวจะเจิมใส่ไมค์เนี่ยค่ะทุกคน เพราะว่า FC บอกว่า FC บอกว่ายายเจิมเว้าบ่ค่อยได้ยิน ยายเจิมก็เลยใส่ไมค์เนาะค่ะ ใช้ไมค์เลยวันนี้ มาเบิ่งไอ้สวนผักสวนดอกไม้นำค่ะ อันนี้รถเพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็มีเก็บขยะพร้อมเรียบร้อยเด้อค่ะ นี่ถุงเพิ่นเก็บขยะพร้อมเรียบร้อยค่ะทุกคน ค่ะ เก็บขยะพร้อมเรียบร้อยค่ะ มาเบิ่งดอกไม้นำ ให้เพิ่นเฮ็ดงาน <laughs> อุ้ย มันหนาวแล้ว อันนี้มันตายแล้วตัวนี้นะ อันนี้มันตายแล้วเห็นไหมทุกคน ใบมันเหี่ยวแล้วเนี่ย ใบบักอือเหี่ยวแล้ว เพราะว่ามันติดลบค่ะ ติดลบ ยายเจิมก็สิพาทุกคนไปเบิ่งอีหยังดีเนาะ พุ้นไปเบิ่งต้นไม้เนาะค่ะ ต้นไม้มันก็ร่วงเบิดแล้วค่ะ ว่ายายเจิมสิให้พอได้ 10 นาทีน่ะนะ เพราะตอนนี้เขาเฮ็ดงานก็บ่อยากไปยุ่งกับเขา ถ่ายแค่นั้นก็พอแล้วค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะ ผู้บ่าว ผู้บ่าวสวีเดนเฮ็ดงานเนาะค่ะ <laughs> นี่รถเฮ็ดงานเพิ่น นี่ เป็นจั่งซี้ค่ะ ของอุปกรณ์มีเบิดทุกอย่างล่ะ ไปเบิ่งอีหยังดีเนาะ โอ้ย ไปเบิ่งบ้านหลังน้อยปะคะ เข้าไปเบิ่งบ้านหลังน้อยต่อเนาะค่ะเนาะ อันไอ้คลิปสั้นหลายคนกะเบิ่งกะจะบ่พออันนั้นน่ะนะ ก็เลยให้แบบว่าเฮ็ดคลิปเป็นยาวๆไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พอเป็นคลิปเป็นจัก 10 นาทีอิหยังแบบเนี้ย เดี๋ยวกะเพิ่นเฮ็ดแล้วค่อยจะไปถ่ายอีกเป็นวิดีโอหนึ่งมาค่ะ ไปเบิ่งบ้านหลังน้อยนำกันค่ะ เข้าไปเบิ่งบ้านหลังน้อยเนาะค่ะเนาะ ยายเจิมใส่ไมค์เสียงดังฟังชัดอยู่นะคะ ซูมออกจักหน่อยก่อน ใส่ไมค์เลยค่ะ จับเอา มาที่มาเปิดบ้านหลังน้อย ดูบ้านหลังน้อยอีกเนาะค่ะ นี่ บ้านหลังน้อย บ้านหลังน้อยก็เอาโต๊ะมาไว้แล้ว เห็นบ่เนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหม ยายเจิ้มก็จะพาทุกคนมานั่งอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าเอาโต๊ะจากพุ้นมาไว้นี่แล้วค่ะ เพราะอากาศมันเย็นแล้วเนาะ ก็เลยเอามาไว้ค่ะ นี่ห้องครัวน้อยหม่องนี้น่าอยู่ น่าอยู่ค่ะทุกคน เปิดไฟหม่องใดล่ะ บ่ต้องเปิดดอกเนาะ ทุกคนเห็นอยู่ดอกเนาะ ค่ะ จะมานั่งคุยกับทุกคนหม่องนี้ล่ะ เพราะว่ามันยังบ่ติดลบปานใดก็จะมานั่งอยู่ได้อยู่น่ะนะค่ะ นี่ค่ะ บ้านหลังน้อย น่าอยู่ น่าอยู่ค่ะ บ้านหลังน้อยน่าอยู่ มีครัวน้อยพร้อมค่ะทุกคน มีครัวน้อย ทำกับข้าวค่ะ โค้งมาทางนี้ก็จะเป็นหม่องใส่ถ้วยใส่ชาม หม่องล้างจานนี่ค่ะ น่าอยู่มากเลยนะคะ มองไปข้างนอกก็เห็นวิวค่ะ บ้านหลังน้อย ก็ถ่ายให้เพิ่น ให้เบิ่งแค่นั้นเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงาน สิถ่ายแบบว่าโดนๆก็บ่ได้นั่นนะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นแล้วเรียบร้อย ยายเจิ้มค่อยสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมๆ ให้เบิ่งอันผู้บ่าวสวีเดนทำงาน แล้วก็มาเบิ่งบ้านหลังน้อยเนาะค่ะ บ้านหลังน้อยนี่ก็น่าอยู่ น่าอยู่นะคะ ก็มีห้องน้ำด้วยค่ะ นี่ห้องน้ำอาบค่ะ จะเป็นห้องน้ำอาบอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องหม่องล้างหน้า ห้องท่อน้ำค่ะ นี่น้ำกับความร้อน ก็มีกระจก มีห้องน้ำนี่แหละค่ะ ห้องส้วมนี่เพิ่นเอิ้นเนาะ ทุกคน น่าอยู่มากเลยค่ะ เอายายเจิมยกไมค์หนี ทุกคนสิบ่ได้ยินอีกล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า คลิปยายเจิมบ่ค่อยได้ยินเลย งวดก่อนน่ะ คลิปนั้นบ่ได้ใช้ไมค์น่ะทุกคนเอ้ย บ่ได้ยินอีหลี ยายเจิมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ลืมไมค์ ตอนที่ว่าเว้านั่นกับพระเอก ลาวก็อยู่ในบ้านนำ ยายเจิมก็เว้าดังบ่ได้ แล้วแถมบ่ได้ใช้ไมค์อีกค่ะ มันก็เลยอิหยังเกาะ <laughs> มันก็เลยเงียบไปใหญ่เลยค่ะ ทุกคนก็เลยฟังบ่รู้เรื่อง ไปค่ะ ไปเบิ่งข้างนอกอีกเนาะ สิไปเบิ่งเทิงเฮือนบ่ เบิ่งเทิงเฮือนอีกเป็นหยังล่ะ ให้มันได้เต็มคลิปไปโลดเนาะค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปเบิ่งเทิงเฮือนอีกจักหน่อยไป มาขึ้นไปโลดค่ะ ขึ้นไปบนบ้านนี่ล่ะ บ้านหลังน้อยนะคะ น่าอยู่นี่ค่ะ นี่ หลังน้อยน่าอยู่ น่าอยู่ ลาวก็จักไปเฮ็ดอิหยังบ้านหลังใหญ่เนาะค่ะทุกคน บ่มีลูกมีเมียก็จักสิเฮ็ดอิหยังบ้านหลังใหญ่ เฮาก็เว้าไปซั่นล่ะ ยายเจิ้ม นี่ก็มาเบิ่งหม่องนี้ เห็นบ่ ห้องนี่แหม เอ้ย น่าอยู่นะคะ มีเตียงพร้อม เตียงน้อยค่ะ นี่หน้าต่าง ผ้าม่าน มองออกไปทางนอกก็เห็นวิว เห็นไหมคะ พุ้น วิว เนาะ วิวต้นไม้ วิวต้นไม้ตอนนี้ก็ใบไม้ร่วงแล้ว นี่ค่ะห้องน้อยที่ลาวอยู่แต่ก่อนนั่นล่ะ ผู้บ่าวโสดอยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่บ้านหลังน้อยนี่นะ พระเอกกันแหม ห้องนี้ก็เป็นนี่ มองไปทางนี้ก็เป็นวิวค่ะ เห็นไหม นี่ก็วิวนะคะ ค่ะทุกคน มันก็ 10 นาทีแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวยายเจิมก็สิลาคลิปส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่มาเบิ่งยายเจิม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. บ่ต้องเห็นหน้ายายเจิมหรอกค่ะ มันกลับกล้องบ่ได้ เห็นแต่ผู้บ่าวสวีเดนสามคนก็พอ